วันนี้ผมพามาดูบ้านในสไตล์ที่อยู่แบบฝั่งยุโรปกันบ้างนะครับทุกคนบ้านหลังนี้เนี่ยงานดีไซน์ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากแบบของบ้านรักอย่างสิ้นเชิงเลยนะเขาใช้รหัสแบบ สอง บี อาร์ สองสามศูนย์หกศูนย์ ฟังก์ชันการใช้งานทั้งหมด หก ห้องนอน ห้า ห้องน้ำมีพื้นที่ของโซนพระโซนครัว ห้องนั่งเล่นถึง สอง จุดนะครับแต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ได้มีโรงรถในพื้นที่ของตัวบ้านแต่ว่าเดี๋ยวลูกค้าเขาก็จะดีไซน์ในพื้นที่ด้านนอกอีกทีหนึ่งพื้นที่ใช้สอย สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตรแต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานด้านในของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะครบแต่ว่าการใช้งานไม่อึดอัดเลยกับงบประมาณของ บี โอ คิว ตอนทำสัญญาของหลังนี้นะครับอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนบาทซึ่งเป็นราคาที่พร้อมสร้างแต่ว่าการปรับเปลี่ยนเรื่องของวัสดุหรือว่าอุปกรณ์การใช้งานเนี่ย detail ต้องติดตามในคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าผมจะพาไปเจาะลึกในแต่ละโซนของตัวบ้านหลังนี้กันครับ ตรงนี้ผมอยากจะพาทุกคนมาดูในงานดีไซน์ของตัวบ้านนิดนึงซึ่งถ้าเราเห็นหลายๆหลังเนี่ยจะเป็นพวกหินกาบหรือว่าเป็นหินทรายใช่ไหมครับเป็นวัสดุที่ปิดผิวเนาะแต่ว่าลูกค้าเขาเลือกที่จะดีไซน์เป็นหินอ่อนครับหินอ่อนตัวนี้ทำเป็นวัสดุปิดผิวได้เหมือนกันเป็นลักษณะของจิ๊กซอว์เป็นงานดีไซน์ที่ผมว่ามันเข้ากับตัวบ้านนะแล้วก็เป็นวัสดุอีกตัวหนึ่งเลยที่อยากจะแนะนำให้กับลูกค้าในหลังถัดไปลองเลือกวัสดุแบบนี้ไปตกแต่งบ้านของทุกคนดูซึ่งมันไม่ได้มีแค่เพียงผนังฝั่งนี้เท่านั้นนะครับทางข้างบ้านฝั่งนู้นด้วยแล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ข้างบ้านเหมือนกันสามารถดีไซน์ได้ตัวนี้ประมาณ หกหมื่น บาทนะสามารถดีไซน์ได้นะครับแล้วก็ตัวบ้านเขาก็จะยก step แล้วตัวลักษณะของบันไดเขาจะมีความโค้งแบบนี้ไม่ได้เป็นงานกระเบื้องนะครับวัสดุของตัวพื้นพวกนี้ครับจะมีผิวขรุขระคล้ายๆเป็นแบบเป็นหินขัดเวลาเราใช้งานเนี่ยช่วงตอนฝนตกมันก็จะช่วยลดอุบัติเหตุเวลาเราใช้งานด้วยเนาะ พอเข้ามาแล้วนะครับพื้นที่ของตัวโถงทางเดินตรงนี้จริงๆเนี่ยงานดีไซน์ที่เราเคยเห็นก็จะเป็นโถงรับแขกใช่ไหมครับตรงนี้เขาก็ใช้เป็นโถงรับแขกได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้เยอะซะทีเดียวส่วนใหญ่พื้นที่ด้านล่างตรงนี้เขาบอกว่าอยากจะให้ตัวนี้เป็นพื้นที่ของผู้ใหญ่ไปเลยแล้วเขาจะมีโซนส่วนตัวของเขาด้านบนอีกทีก็จะเป็นโซนรับแขกเหมือนกันเป็นพื้นที่นั่งเล่นด้วยนะครับมีการติดตั้งจุดปลั๊กจุดสัญญาณโทรทัศน์ให้เรียบร้อยด้านบนใช้เป็นไฟแบบ tracking นะหรือจะเป็นไฟ follow ก็ได้ถ้าเอากรอบรูปมาติดตั้งนี่คล้ายๆงานแบบแกลเลอรี่เลยนะ ตัวนี้จะเป็นโซนของห้องครัว ครัวจะถูกแบ่งออกเป็นสองฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้จะเป็นครัวฝรั่ง เดิมเนี่ยครัวฝรั่งเราก็ถอดคืนให้ลูกค้าไปเหมือนกัน ตัวนี้อีกประมาณแสนกว่าบาทนะครับ เป็นชุดครัวเคาน์เตอร์ built-in เลย ตัวนี้คืนให้ลูกค้านะ แต่ลูกค้าก็ให้ทางด้านนอกเข้ามาติดตั้งให้ พอ move ไปอีกโซนก็จะมีโซนนั่งรับประทานอาหารตรงนี้นะครับ ก็เป็นโต๊ะทานอาหารสี่ที่นั่ง มีโซนนั่งเล่นแบบผ่อนคลาย ฝั่งนี้ก็สามารถติดตั้งโทรทัศน์อะไรได้ ด้านบนใช้เป็นแอร์แบบสี่ทิศทางนะครับ เข้ากับบรรยากาศการใช้งานงานตกแต่งเข้ากับสไตล์ของตัวบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครัวไทยฝั่งนู้นด้วยนะทุกคน ครัวไทยตรงนี้เนี่ยเป็นการออกแบบของบ้านรักเองนะครับซึ่งก็จะอยู่ใน บี โอ คิว เหมือนกันเป็นเคาน์เตอร์ครัวแบบตัว L มีความแบบไม้มีความอบอุ่นนิดนึงแล้วก็มีหูดูดควันที่ช่วยระบายอากาศด้วยและในส่วนของประตูตรงนี้ครับลูกค้าก็ถอดคืนเหมือนกันนะจะเป็นลักษณะประตูที่มีช่องระบายอากาศแล้วก็กระจกอยู่ในตัวซึ่งบางครั้งเราจะเห็นประตูมุ้งลวดที่มันถูกแยกชิ้นออกจากกันแต่ส่วนหลังนี้ครับเขาสามารถปิดได้เลย ตัวนี้จะเป็นลักษณะของการปิดกระจกแต่ว่าถ้าเราต้องการระบายอากาศเราก็แค่ผลักมันขึ้นมา อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นมุ้งลวดแล้วออกไปด้านนอกเนี่ยจะเป็นบริเวณของซักล้างแล้วก็เป็นของห้องซักรีดด้วยตรงนี้ลูกค้าใช้เป็นบริเวณของพื้นที่ที่ใช้ล้างซักล้างของไม้ถูพื้นแล้วก็บริเวณของอ่างล้างจานเล็กๆน้อยๆเป็นแบบเบาๆก็อาจจะเป็นพวกผ้าที่เช็ดโต๊ะอะไรต่างๆเสร็จปุ๊บ move มาอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้จะเป็นห้องซักผ้าซึ่งห้องซักผ้าเดี๋ยวรอติดตั้งเครื่องซักผ้าด้านในประตูเขาใช้เป็นแบบตีเป็นบานฟักเข้าไปก็ดูมีความแบบคลาสสิกนิดๆพอ move ออกมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ครับเขาจะมีทาง slope ที่เขาบอกว่าเขาดีไซน์เพื่อใช้งานสำหรับผู้สูงอายุทุกคนลองดูนะครับเขายังมี slope ด้านข้างเลยขึ้นมาขึ้นมา วางแผนไว้ในอนาคตเลยสำหรับฟังก์ชันถัดไปนะครับก็คือของห้องนอนผู้สูงอายุตรงนี้งานออกแบบของเขาก็จะเน้นไปในดีไซน์ของทาง slope แล้วก็พื้นที่มันเรียบเสมอกันเพื่อรองรับการใช้งานของ wheelchair นะครับใช้ประตูแบบบานแขวนนะเป็นการเพิ่มเติมเข้ามานะพอเข้ามาแล้วก็จะเป็นโซนของห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยผมอยากจะนำเสนอในฟังก์ชันการใช้งานก่อนเนาะพอเข้ามาแล้วเราจะเห็นรางระบายน้ำด้านล่างถ้าเราเห็นในของบ้านรักเนาะเราจะมีการดีไซน์ที่เป็นทาง slope อยู่แล้วแต่ตรงนี้เขาก็จะดีไซน์เป็นรางระบายน้ำเพิ่มเข้ามาอีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็มีโซนของที่เป็นบริเวณของ shower อีกจุดหนึ่งแล้วก็มีราวพยุงด้วยราวพยุงก็ไม่ได้เป็นแค่สแตนเลสอย่างเดียวเขาก็มีงานดีไซน์ของไม้เข้ามาตกแต่งด้วยนะครับก็ใช้ในบริเวณของโถสุขภัณฑ์ตรงนี้นะครับทุกคนและงานกระเบื้องปิดผิวต่างๆก็จะใช้ไปในโทนที่อบอุ่นเป็นลายหินหมดเลยนะครับฝั่งของห้องนอนเนี่ยเน้นใช้งานเบาๆนะก็เป็นเตียงใช้งาน take view ไปด้านนอกก็อยู่ตรงกับช่องแสงด้านนอกโดยด้านบนก็ติดตั้งแอร์ไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับติดตั้งมูลี่ผ้าม่านต่างๆก็เซตเนี้ยก็ยังไม่ได้รวมกับราคาตัวบ้านที่เราแจ้งไว้เมื่อสักครู่เมื่อตอนต้นนะครับ สำหรับห้องต่อไปนะครับก็คือบริเวณของห้องนี้ห้องนี้เนี่ยก็จะมีห้องอเนกประสงค์แล้วก็ห้องน้ำที่ใช้งานภายนอกอีกหนึ่งห้องที่ใช้งานสำหรับแขกนะซึ่งการออกแบบตั้งแต่แรกของลูกค้าบอกว่าอยากจะทำเป็น powder room แต่พอออกแบบไปออกแบบมาติดตั้งบริเวณ shower เข้าไปเลยนะครับพอเข้ามาแล้วก็มีโซนของเคาน์เตอร์อ่างล้างมืออ่างล้างหน้าตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์สำเร็จนะครับแล้วก็ติดตั้งกระจกที่เป็นแบบ oversize เลยดีไซน์ได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะเวลาเราเข้ามาใช้งานเนี่ยเราก็จะเช็คความเรียบร้อยของตัวเราได้แบบเต็มบานเข้ามาก็จะมีโซนที่เป็นกระจก temper กั้นนะครับเป็นโซนเปียกตรงนี้ก็ดีไซน์ได้ลูกค้าก็เลือกของได้มีช่องวางของด้านในโซน shower มีการซ่อนระบบน้ำท่อน้ำต่างๆไว้ก็ดูเรียบร้อยมากด้วยนะครับสำหรับห้องนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์ที่ลูกค้าเตรียมไว้ว่า เผื่อในอนาคตอาจจะปรับเป็นห้องนอนก็ตอนนี้เอาของมาวางไว้ก่อนนะครับติดตั้งแอร์เรียบร้อยมีผ้าม่านโมลี่ต่างๆก็ติดตั้งเรียบร้อยหมดแล้วสิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเสนอให้กับทุกคนดูก็คือเป็นไฟทางเดินครับสามารถปิดได้เปิดได้ใช้งานที่แบบเวลาเราลงมาตอนตอนกลางคืนไม่อยากจะเปิดไฟที่แสงสว่างมากเกินไปก็ใช้ไฟทางเดินเนี่ยเพื่อส่องตัวบันไดให้เราไม่เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยค่อนข้างดีนะครับออกแบบได้ดูดีมากแล้วก็เข้ากับตัวบ้านด้วยแล้วมีห้องเก็บของใต้บันไดด้วยเนาะตัวนี้ก็ดีไซน์ได้ดีมาก ทุกคนจะเห็นการออกแบบที่แปลกใหม่อีกแล้วนะครับตรงนี้เขาดีไซน์ตั้งแต่แรกเลยว่าอยากจะให้พื้นที่ตรงนี้เป็นโซนพระเขาก็ให้บ้านรักเนี่ยออกแบบเลยออกแบบเหมือนลักษณะของชั้นลอยที่ตัวบันไดขึ้นมาก็จะมีเหมือนเป็นชานพักขึ้นมาอีกแล้วเราก็ขึ้นมาใช้งานบริเวณของโต๊ะหมู่บูชาตรงนี้เขาวางเป็นแบบโต๊ะเล็กๆอยู่ตรงบริเวณของช่องแสงธรรมชาติเวลาใช้งานก็ดูไม่อึดอัดด้วยแต่ว่าไม่ได้เน้นแบบโคม chandelier ที่จะเอามาติดตั้งภายในตัวบ้านนะครับทุกคนห้องนอนตรงนี้จะเป็นห้องนอนแขกที่ไม่ได้มีห้องน้ำในตัวนะครับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็เข้าเรียบร้อยหมดแล้วซึ่งลูกค้าเนี่ยก็ได้เข้าอยู่ประมาณหนึ่งแล้วนะครับประมาณหนึ่งอาจจะไม่ได้แบบเต็มร้อยมากรอติดตั้งพวก built-in ต่างๆอยู่ตรงนี้ไม่ได้มีห้องน้ำในตัวนะแล้วก็เขาจะใช้ห้องน้ำที่อยู่ตรงนี้แทนการวางฟังก์ชันต่างๆเหมือนกันทุกอย่างเลยกระจกแบบ oversize เคาน์เตอร์อ่างล้างมือแบบสำเร็จแล้วก็มีโซนที่เป็นโซนเปียกแล้วก็ตัวสวิตช์ไฟด้านนอกตรงนี้ครับเขาจะ connect กับตัวพัดลมด้านในด้วยอ๋อแล้วอีกเรื่องนึงทุกคนเขามีการซ่อนไฟด้านบนนะทุกคนจะเห็นไฟที่มันเป็น rim light ไหมตัวนี้ไม่ใช่แสงธรรมชาตินะครับแต่ว่าเขาเหมือนจำลองเข้ามาเวลาเราใช้งานตอนกลางคืนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ต้องการที่ใช้แสงที่มันมากจนเกินไปสว่างมากจนเกินไปเราก็ดีไซน์ให้มี rim light ส่องจากด้านบนลงมาเพื่อใช้งานในตอนกลางคืนด้วย สำหรับห้องนอนห้องนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีฟังก์ชันลับอีกหนึ่งฟังก์ชันแล้วเป็นไอเดียที่เขาได้ไอเดียมาจากอีกช่องหนึ่งนะแล้วเขาก็ลองมาดีไซน์กับการใช้งานของเขาด้วยก็คือมีตู้เสื้อผ้าซ่อนอยู่ด้านหลังตรงนี้ครับทุกคน ด้านหลังเนี้ยจะเป็นเสื้อผ้าทั้งหมดซึ่ง ไม่ได้มีบานเปิดนะ แต่เขาเอาแขวนไว้ เขาบอกว่าของแบรนด์เนมต่างๆหรือเสื้อผ้าอะไรที่มันอยู่ในตู้นานๆมันจะมีความเสื่อมสภาพของพวกหนังพวกผ้าที่มันอยู่ในตู้แล้วไม่ได้ใช้งานเขาก็เลยเอาไอเดียเนี้ยอยากจะใช้ก็แค่เปิดผ้าม่านถ้าไม่ต้องการให้มันรกก็แค่ปิดผ้าม่านมีโซนนอนพักผ่อนแล้วก็โซนของห้องน้ำใช้งานภายในตัวตอนนี้เขาไม่ได้เน้นของแสงสว่างมากนะครับเขาบอกว่าเขาต้องการแสงประมาณนี้แหละพอละเพื่อใช้งานในส่วนตัวของเขาเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากจะเพิ่มแสงสว่างแสงไฟเข้าไปเนี่ยดีไซน์ได้นะวันนี้อาจจะดูมืดนิดนึงแต่ไม่เป็นไรขึ้นอยู่กับความต้องการความชอบของแต่ละคนด้วย Living Room ในโซนชั้นบนอีกหนึ่งโซนก็คือบริเวณตรงนี้เลยนะครับ ติดตั้งโซฟาเรียบร้อยหมดแล้ว เขาบอกว่าเขาอยากจะแยกพื้นที่ใช้งาน ซึ่งบางครั้งตรงด้านล่างเนี่ยเป็นพื้นที่ของผู้ใหญ่ ลูกค้าอยู่กันหลายคน ให้ผู้ใหญ่อยู่ด้านล่าง แล้วเขาก็จะใช้งานด้านบนเนี่ยมีความ private เพิ่มขึ้น ตรงนี้ก็ใช้เป็นโซนนั่งดูโทรทัศน์ อาจจะพักผ่อนผ่อนคลายหรือว่าดูหนังก็ได้นะครับ ลูกค้าลองมองเป็นไอเดียสำหรับการแต่งบ้านของเราในอนาคตได้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูห้องฝั่งนี้ดีกว่า ตรงนี้เป็นห้องทำงานนะครับ หรือว่าท่านอื่นอยากจะปรับเป็นห้องนอนก็ได้นะ เป็นห้องอเนกประสงค์ห้องหนึ่งเลยที่สามารถวางที่นอน แล้วก็ออกไปใช้ห้องน้ำด้านนอกได้ เพราะว่าชั้นบนเนี่ยเขาก็มีห้องน้ำรวมอยู่แล้วนะ ตัวนี้ก็ดีไซน์ได้นะครับ มีช่องแสงธรรมชาติส่องมาได้ ด้านบนตรงนี้เขาออกแบบมา เราจะไม่เห็นรางผ้าม่านเลย เพราะว่าเขาใส่บางใบมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นี่เห็นไหม เขาซ่อนรางผ้าม่านด้านในเลยนะ ถ้ามองจากมุมนี้เราจะเห็นรางผ้าม่าน แต่ว่าถ้าจากมุมเนี้ยมองเข้ามาเราจะไม่เห็นรางผ้าม่าน เพราะว่ามันถูกซ่อนจากบางใบที่ถูกออกแบบตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ห้องนี้จะเป็น Master Bedroom นะครับ ก็เขาออกแบบให้เป็น Walk-in Closet ก่อน ซึ่งเข้ามาตรงนี้เนี่ยเป็นโซนแต่งตัว เดี๋ยวรอติดตั้งชุด Built-in ที่ลูกค้ากำลังออกแบบอยู่ด้วย แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำที่ใช้งานภายในตัวนะครับ ห้องนี้มีความพิเศษมากๆ เพราะว่าใช้งานสองคนเขาออกแบบส่วนของอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าที่เป็นแบบ His and Her แล้วก็ตัวกระจกก็จะเป็นบานคู่ด้วย มีปลั๊กที่เป็นลักษณะของปลั๊กสนามที่ติดตั้งกรอบกันน้ำให้เรียบร้อยหมดแล้ว ด้านล่างตรงนี้ก็มีช่องเก็บของต่างๆอะไรลิ้นชักก็ใช้งานได้นะครับ มีช่องแสงธรรมชาติที่ใส่แบบเป็นฟิล์มฝ้าตรงนี้ แล้วด้านบนจะเป็นบานกระทุ้งออกไปด้านนอก ฝั่งนี้จะเป็นโซน shower ที่รอติดตั้งแบบ shower box ตรงนี้ก็จะมีอ่าง ซึ่งห้องน้ำไม่ได้ใหญ่เลยนะ แต่ว่าฟังก์ชันเขาค่อนข้างที่จะแบบจัดเต็ม แล้วเขาก็มีโจทย์อย่างที่ผมบอกก็คือใช้งานหลากหลายแต่ไม่ให้อึดอัดในการใช้งานด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือ จากตรงนี้ออกมาห้องน้ำเป็นโซน walk-in closet แล้วเขามีการกั้นตัวประตูอีกหนึ่งชั้นตรงนี้นะครับ เป็นห้องนอนนี่เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าตัวประตูนี้เขาออกแบบมาเพราะอะไร ทุกคนเห็นแอร์ไหมครับ เขาบอกว่าต้องการให้ใช้แอร์เนี่ยแบบประหยัดไฟ ซึ่งใช้แอร์ตัวเล็กแล้วกั้นด้วยประตูตรงนี้มันจะประหยัดไฟกว่า เพราะแอร์จะไม่ต้องทำงานหนัก แล้วเราก็ไม่ต้องใช้แอร์ตัวใหญ่ทำประตูกั้นไม่ให้ลมออกแอร์มันก็จะทำงานได้ปกติในขนาดห้องที่ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วด้านนอกก็จะเป็นโซนแต่งตัว เพราะว่าเราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้แอร์อยู่แล้ว เวลาเราแต่งตัวถูกไหมตรงนี้ก็ดีไซน์ได้นะครับ ออกแบบได้เลย แล้วก็ห้องนอนเนี่ยรู้สึกว่าจะ dim ไฟได้ด้วยนะ แต่ว่า dim จากรีโมทนะครับเดี๋ยวผมสรุปข้อมูลบ้านหลังนี้ให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช้รหัสแบบ สอง บี อาร์ สอง สามศูนย์หกศูนย์ หก ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หน้ากว้างของตัวบ้านอยู่ที่ สิบสาม เมตร ลึก สิบเอ็ดจุดสอง เมตร พื้นที่ใช้สอย สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตร ราคาก่อสร้างที่พร้อมก่อสร้างตอนทำสัญญาอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนบาท แต่ว่ารวมๆแล้วที่คุยกับลูกค้าเนี่ยรวมทั้งชุดครัวต่างๆเฟอร์นิเจอร์ที่ลูกค้าติดตั้งไปประมาณ เจ็ด ล้านนะครับ งานดีไซน์ต่างๆ ลูกค้าลองมองเป็นไอเดียได้นะครับ ว่าจะหยิบจับส่วนไหนไปตกแต่งบ้านของเรา คลิปหน้าจะเป็นบ้านแบบไหนสไตล์อะไรกดติดตามช่องทางของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมกับทีมงานต้องลาก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ